สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับบอร์ดบลูทูธนะครับหรือว่าบอร์ดแอมจิ๋วนะครับตัวนี้เนี่ย น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องเล่นบลูทูธ MP3 นะครับบลูทูธ 5.0 นะครับ MP3 USB SD card นะครับ SD card ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าความพิเศษจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับคือเขาเป็นแอมจิ๋วในตัว มีกำลังขับถึง 25 วัตต์คูณ 2 นะครับถ้าเอามารวมกันก็คือ 50 วัตต์นะครับ ตัวบอร์ดเนี่ยก็จะมันจะดูเหมือนกับหัวกับหางนิดนึงนะครับ รูเสียบอยู่ข้างล่างตัวนี้นะครับอันนี้ตัวหนังสืออยู่ข้างบนนะครับ รูเสียบนะครับอยู่ข้างล่างแต่ว่าคงจะเป็นเพราะว่ามันมีภาคจ่ายไฟที่เป็น power amp นะครับมันก็เลยจะต้องมีอะไรนูนๆออกมาก็เลยต้องกลับหัวกลับหางกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับช่อง นี่นะครับ Line out นะครับ สามารถต่อเข้าหา power amp นะครับ แล้วก็ Line in นะครับสามารถเอาเสียงจากข้างนอกจากโทรศัพท์มือถือจากเครื่องเล่น CD เข้ามาให้ไอตัวนี้เป็นตัว power amp ก็ได้นะครับเข้ามาเสียบ เพื่อใช้ตัวนี้เป็นแอมป์ขับลำโพงนะครับตัวนี้เนี่ยขับลำโพงได้1คู่แบบสเตอริโอนะครับ ก็ Line in Line out นะครับเสร็จแล้วก็จะมีนี่นะครับ ช่องลำโพง ซ้ายขวานะครับเนี่ยนะครับ ลำโพงซ้ายลำโพงขวาแล้วก็ ไฟบวกลบนะครับ สำหรับในเรื่องของไฟที่ใช้นะครับตัวนี้เนี่ยรองรับไฟ 6-18 โวลต์นะครับ DC นะครับไฟรถยนต์ได้ กระแสแอมป์ที่แนะนำนะครับเขาบอกว่า 1-3A นะครับ ถ้าหากว่าเรามีภาคจ่ายไฟ ที่แบบ 0.5A อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะทำให้เราขับลำโพงได้กำลังขับไม่เต็มที่นะครับ อย่างเช่นขับลำโพงไม่ค่อยออกหรือขับไปแล้วเนี่ย ดับดับติดติดนะครับถ้ากระแสมันไม่พอนะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ก็คือพวก RCA แล้วก็พวกแจ็คที่เราจะเสียบไปเป็นสายไฟนะครับ สำหรับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ตัวนี้นะครับ 12 โวลต์ 2A ตัวเนี้ย ไม่ถึง 100 บาทเราอาจจะใช้เป็นแจ็คตัวเมียนะครับ หรือว่าเราจะตัดแล้วก็จ้ำ เข้ากับสายของเขาเลยก็ได้นะครับ เป็น 12 โวลต์ 2A กำลังน่าจะกำลังดีแล้วแหละเพราะว่า ไม่ต้องลงทุนแพงมากตัวนี้ราคา 100 บาทนะครับ จะได้สายมาทั้งหมด 3 ชุดนะครับ สาย 3 ชุดก็คือสายไฟแล้วก็สายลำโพงซ้ายขวา แล้วก็สาย FM นะครับมีรีโมทมาให้แต่ไม่มีถ่านนะครับ แล้วก็มีจุกปิดรูน็อตตรงนี้ 2 อันนะครับ ผมจะใช้ไฟของกล่องดาวเทียมนะครับ ไฟของกล่องดาวเทียมเนี่ย มีคนทำคลิปรีวิวไว้เยอะแล้วนะครับ ที่ใช้กล่องดาวเทียมมาทำพวกเครื่องเล่นพวกนี้มันจะมีไฟ 5 โวลต์บ้าง 12 โวลต์บ้าง 15 โวลต์ 18 โวลต์ 19 โวลต์ ไปจนถึง 23 โวลต์ 24 โวลต์เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปเสียบกับปลั๊กไฟบ้านได้เลยนะครับ สิ่งที่เราได้จากกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ เราจะได้สวิตช์เปิดปิดนะครับ สวิตช์เปิดปิด แล้วเราก็จะได้ RCA ตัวนี้เราไม่ต้องใช้ ตัวนี้คือภาคจ่ายไฟ ตัวนี้ก็คือตัวที่ เป็นดูทีวีนะครับ ดูดาวเทียม เราต้องการตัว RCA มันนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ RCA นะครับ ใครจะซื้อเป็น RCA ตัวเมียมาใช้ก็ได้นะครับ ก็จะไม่ต้องใช้แผงตัวนี้นะครับ แผงตัวนี้เนี่ย RCA เนี่ยผมเอาไว้เป็น Line out นะครับ นี่นะครับ ขาวแดงนะครับเนี่ยมันจะมี ขาวแดงแล้วก็น่าจะเป็นตัวลบตัวนี้นะครับ ขั้วลบนะครับ เราก็จะจ้ำเข้ากับตรงนี้เลยข้างล่างนี้เลยนะครับ ขาวแดงแล้วก็ข้างหลังน่าจะเป็นลบนะครับ สำหรับสายสัญญาณนะครับ RCA ไม่มีมาให้นะครับ เราจะต้องหาเองนะครับ หาเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มลองต่อสายไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ผมก็ได้ซื้อแถบลำโพงมานะครับ เจาะรูข้างหลัง ทำเป็นแถบต่อลำโพงด้วยนะครับ นี่นะครับ สามารถต่อลำโพงฟังได้นะครับ ข้างหน้าก็ ปาดนะครับ ปาด เอาแผงวงจรข้างหน้าออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปาดใส่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีรูยึดน็อตนะครับ พอปาดแล้วจะไม่มีรูยึดน็อต อาจจะต้องติดกาวหรือว่าใช้น็อตจากข้างหลังมาก็ได้นะครับ นี่ตัวเมียข้างหลังนะครับ ใช้เป็นตัวเมียข้างหลังก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสายสัญญาณที่ได้มาจากกล่องดาวเทียมเหมือนกันนะครับ มันจะสั้นๆหน่อยนึง ต้องค่อยๆประกอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายลำโพงนะครับ สายลำโพง สายขวานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นชุด สายสัญญาณนะครับ ขาวแดงแล้วก็ดำนะครับ ไม่รู้ว่าต่อถูกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มประกอบกันแล้วนะครับ อันนี้ก็ อย่างนี้นะครับ สาย FM นะครับ สาย FM ก็ หารูเสียบออกมาข้างนอกหน่อยแล้วกันนะครับ สายไฟนะครับ ชุดสายไฟ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการต่อวงจรนะครับ ข้างหน้านะครับอันนี้ตัวเครื่องเล่นนะครับแล้วก็สายไฟนะครับสายไฟสายลำโพงนะครับนี่ลำโพงขวาซ้ายนะครับ สวิตช์เปิดปิดมันก็มาเข้าตัวนี้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับสายสัญญาณนะครับไปออกตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่มีแผงตัวนี้เอาทิ้งก็ได้นะครับเราซื้อ ขาวแดงมาขันน็อตติดตรงนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องเกะกะ สำหรับตัวจ่ายไฟตัวนี้นะครับ ผมใช้ไฟที่15โวลต์แต่ไม่รู้ว่ามันมีกี่แอมป์นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขับลำโพงออกได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่า เราหวังว่าถ้าเกิดมันขับลำโพงแล้วไม่ได้ดีเราก็จะเอามาใช้เป็น line out นะครับเพื่อที่ใช้เป็นเครื่องเล่น ธรรมดานะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเครื่องเล่น Bluetooth นะครับ Bluetooth MP3 USB แล้วก็มีแอมในตัวนะครับนี่25 วัตต์คูณ2นะครับอันนี้สาย FM นะครับผมเอามาแปะไว้ตรงนี้เล่นๆนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะรับได้ไม่ได้นะครับ ช่องลำโพงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือปลั๊กไฟออกมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเปิดติดหรือไม่ติด เปิดสวิตช์เลย นี่นะครับมันก็จะค้นหาบลูทูธนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองต่อลำโพงดูนะครับว่ามันจะ มีเสียงไหมฟังได้ไหมนะครับ สำหรับลำโพงที่ใช้นะครับก็ไม่น่าจะเกิน6นิ้วนะครับ4 ถึง 6 นิ้วนะครับ น่าจะประมาณนี้ถึงจะขับไหวนะครับอันนี้ผมต่อเข้าไปกับลำโพง10นิ้วนะครับ10นิ้ว2ดอกนะครับ เพราะว่าขี้เกียจไปหาลำโพงเล็กๆมาลองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ เสียงออกลำโพงดังดีด้วย มันน่าจะชื่อว่าตัวนี้นะครับ JXBT นะครับเดี๋ยวลองจับคู่ดูนะครับ จับคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำโพง10นิ้ว1คู่นะครับ เสียงที่ออกมาเหมือนจะได้ยินแค่เสียงติ๊งๆเนี่ยก็ดังดีแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ขับลำโพง 10 นิ้วนี่กระจายเลยครับ ขับลำโพง 10 นิ้วเกือบอิ่มเต็มที่เลยนะครับ สบายมากเลยนะครับ กับลำโพง 10 นิ้วนะครับ Power Amp 25 วัตต์คูณ 2 กับลำโพง 10 นิ้ว 1 คู่ไปกันได้ครับ ไม่ผมกลัวมันจะระเบิดอยู่นะครับเนี่ย กระจายเลยครับลำโพง 10 นิ้วกระจายเลยแต่ว่าผมไม่ได้เสียบไมโครโฟนนะครับ ถ้าเสียบไมโครโฟนแล้วเอาไปจ่อที่ลำโพงเนี่ยจะรู้เลยว่าเสียงมันสนั่นหวั่นไหวมาก แล้วไม่ได้ยินเสียงตุ๊บตับหรือว่าเสียงซ่าหรือว่าเสียงหวีดเสียงรบกวนใด ๆ เลยนะครับ อันนี้เราไม่มีปลีที่จะมาปรับเบสปรับแหลมใดๆนะครับ ก็ยังได้เสียงออกมาถือว่าครบทุกเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเบสกลางแหลม ได้ครบทุกเสียงเลยนะครับ ถือว่า คุ้มเกินคุ้มมากๆ จริงๆ จะเอามาทำเป็นแค่เครื่องเล่นแล้วก็เป็น line out ออกไปหา power แต่ตอนนี้ มันเป็น power ได้สบายๆเลยนะครับ ยังไม่มีอาการไฟตกหรือว่าจะตัดให้เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปใกล้ๆลำโพงอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สายเครื่องเสียงไม่ควรพลาดเลยนะครับ แจ๋วมากๆ โอ้โห ตัวเดียวจบนะครับ ตัวเดียวจบทั้งเป็นเครื่องเล่น MP3 Bluetooth USB แล้วก็ขับลำโพง 10 นิ้วสบายๆนะครับ ถ้าจะเอามาใช้จริงๆ ก็เอาสัก 8 นิ้วก็คงจะพอนะครับ ใครมีปรีนี่เนี่ยก็แจ๋วเลยปรับเบสปรับแหลมได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้สายเครื่องเสียงสาย DIY นะครับ สั่งซื้อด่วนเลยนะครับนี่ครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ และนี่ก็คือเครื่องเล่น MP3 Bluetooth มีแอมในตัวนะครับ 25 วัตต์คูณ 2 ราคาเพียงตัวละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าจะลงทุนเพิ่มก็จะมีแค่ตัวอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับอะแดปเตอร์สัก 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ RCA นะครับ RCA ขาวแดงนะครับ ก็จะลงทุนเพิ่มแค่นั้นนะครับ ก็ไม่กี่บาทนะครับ แต่ถ้าใครมีกล่องดาวเทียมอยู่แล้วเนี่ย ก็ลองเอามาดัดแปลงทำดูนะครับ กล่องดาวเทียมเก่ากล่องดิจิตอลเก่านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตัวละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ